ทุกคนรู้จัก The Spectre กันไหมครับ เขาเนี่ยเป็นผู้ลักพาตัวชาว Roblox จากเกมต่างๆ และคอยกักขังพวกเขาในอาณาเขตของเขา และบังคับให้เขาเนี่ยเข้าร่วมทดสอบอันโหดร้ายที่ทุกคนก็รู้จักในชื่อของ Forsaken ซึ่งผู้ถูกเลือกเนี่ยจะเป็นผู้รอดชีวิตที่ตกเป็นเหยื่อในความโศกเศร้า โศกนาฏกรรม หรือว่ามีบาปนั่นเอง ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยอย่างน้อยๆ เขาก็คอยเลือกคนเหล่านั้นเพื่อมาล้างบาปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่มีผลกระทบต่อชาวเมืองต่างๆ ที่เขาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่รู้อิโนอิเหน่อะไร แต่ไม่ใช่กับรัฐบาลในเกม Die of Death ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ทำความชิบหายอะไรไปบ้างให้กับชาวเมืองใน Robloxia นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Die of Death ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าประวัติของ killer ทั้งหมด ห้า ตัวในเกม Die of Death นะครับ พร้อมกับความสามารถของแต่ละ killer ด้วยเนาะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งที่ผมเกริ่นเรื่องไปเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลของใน Die of Death เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาพูดภายหลังนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ แค่ให้ทุกคนฟังนะครับว่าในรัฐบาลของ Die of Death เนี่ยมันสร้างความชิบหายไวายวอดให้กับชาวเมืองเนี่ยได้มากขนาดไหนกันเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า killer ทั้งหมด ห้า ตัวที่ผมเล่าเนี่ยมันก็จะมีรัฐบาลที่คอยอยู่ในประวัตินี้ด้วยเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าจะเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกัน มาเริ่มต้นกันที่ killer กันตัวแรกกันดีกว่าเนาะก็คือ Pursuer เนาะ ที่มาของ Pursuer เนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาเนี่ยเป็นใครหรือว่ามาจากไหน อย่างไรก็ตามรัฐบาลเนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา รวมถึงที่ของเขาด้วย เพียงแต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกจัดเป็นความลับขั้นสูง ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้นะครับ รัฐบาลจึงส่งคนเนี่ยไปยังที่บ้านของเขาเพื่อที่จะสังหาร Pursuer เพราะเขาถูกมองว่าเป็นภัยต่อประชาชน แต่การกระทำเหล่านั้นเนี่ยกลับปลุก Pursuer จากการหลับใหล และเขาเนี่ยได้ทำการฆ่าพวกทหารหรือว่าพวกที่มาสังหาร Pursuer เนี่ยได้อย่างโหดเหี้ยมแล้วก็ได้อย่างง่ายดายนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น Pursuer ได้เริ่มคิดและตระหนักได้ว่าอาจยังมีคนอื่นที่มาตามล่าเขาเหมือนกลุ่มก่อนหน้านั้น ดังนั้นเนี่ยเขาจึงวิ่งตามเส้นทางย้อนกลับไปยังต้นทางของพวกที่มาตามล่าเขาเพื่อสังหารและตามล่าผู้คนเหล่านั้นให้หมด เขาเชื่อว่าหากกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ เขาเนี่ยจะสามารถนอนหลับได้อย่างสงบอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันที่ skill ของ Pursuer เนี่ยนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม skill ด้วยกัน skill แรก Clean เมื่อเวลาเรากดใช้เนี่ย Pursuer จะทำการพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งถ้าโดน sur เนี่ยจะทำให้ sur โดน damage แล้วก็จะติดสถานะเลือดไหลด้วยเนาะ skill สอง Howl Pursuer จะทำการตะโกนออกมา ซึ่งถ้ามี sur อยู่ในบริเวณของ Pursuer เนี่ยจะทำให้ sur ติด slow หกวินะครับ skill สาม Stalk Pursuer จะทำการล่องหนแล้วก็จะเปิดเผยตำแหน่งของ sur ทุกคนนะครับ ซึ่งเราสามารถกดยกเลิกอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพื่อทำให้เราสามารถไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องเนาะ มาดูกันที่ killer ตัวที่สองนะครับคือ Badware เนาะเนี่ยนี่เดี๋ยว Badware เป็นเพียงแค่ตัวไวรัสเล็กๆเท่านั้น เขาเนี่ยได้ทำการแค่แพร่เชื้อ ไปยังอุปกรณ์ขนาดเล็ก ส่วนอุปกรณ์ขนาดใหญ่เนี่ยก็มันทรงพลังเกินไปนะครับสำหรับเขา รัฐบาลเนี่ยได้พบเจอ Badware และต้องการใช้ประโยชน์จากพลังของเขา พวกเขาเนี่ยจึงได้วางแผนที่จะกักขัง Badware ไว้ในร่างกายที่สร้างขึ้นมา เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยแพร่เชื้อไปยังสิ่งอื่นๆ และจะได้ควบคุมเขาได้อย่างเต็มที่ จึงจ้างวิศวกรให้สร้างร่างกายที่สมบูรณ์แบบนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไว้สำหรับกักขัง Badware เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย Badware เนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดเนี่ยเขาเนี่ยก็สามารถแพร่เชื้อไปยังอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ได้ นี่คือช่วงเวลาที่รัฐบาลเนี่ยจึงตัดสินใจลงมือนะครับ พวกเขาเนี่ยได้หลอกล่อ Badware ให้เข้าสู่ร่างกายที่เขาเนี่ยได้สร้างไว้ ซึ่งกับดักเนี่ยมันก็ได้ผลด้วย Badware เนี่ยติดอยู่ในร่างกายที่เขาเนี่ยได้สร้างขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ แต่นะครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆ ก็คือรัฐบาลเนี่ยได้ใช้ร่างต้นแบบนะครับ หรือว่าร่างที่เป็น prototype ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แทนที่จะเป็นร่างจริง เพราะสองร่างนั้นน่ะมีหน้าตาที่คล้ายกันมาก ร่างต้นแบบเนี่ยจึงเปิดโอกาสให้ Badware เนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้อยู่ และรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย สุดท้ายเนี่ยพวกเขาจึงเผลอมอบร่างกายที่สมบูรณ์แบบและอิสระอย่างที่แท้จริงให้กับ Badware ซึ่งก็คือในรูปลักษณ์ที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง มาดูกันที่ skill ของ Badware กันดีกว่านะครับ ซึ่ง skill Badware เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม skill ด้วยกัน skill แรกเนี่ย Firewall Bypass Badware เนี่ยจะสามารถตั้งคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งสูงสุดเนี่ยได้ หก เครื่องเนาะ แล้วก็จะไม่สามารถวางได้อีกต่อไปถ้าเครื่องเราเนี่ยมันมี หก เครื่องเนาะ ซึ่งถ้า Badware เนี่ยอยู่ในรัศมีของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำให้ Badware เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ และสามารถเพิ่มซ้อนๆกันได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลย แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถถูกแฮ็กได้ด้วย Sur เนาะ Sur เนี่ยก็แค่เข้าไปกดปุ่มค้างที่คอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้ามันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคอมพิวเตอร์ก็จะโดนทำลายทันที แต่ว่าถ้าไม่มีใครเนี่ยที่ไปแตะเครื่องอีกเลย ไอเกจของคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะลดลงนะครับ skill สอง Bolt Badware เนี่ยจะทำการหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็จะทำการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าโดน Sur เนี่ยจะทำให้ Sur เนี่ยกระเด็นแล้วก็โดน damage ด้วยเนาะ ซึ่ง skill นี้เราสามารถควบคุมทิศทางได้นะครับ skill สาม Rip เมื่อเวลาเรากดใช้เนี่ยเราสามารถเลือกคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับ เมื่อเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะสามารถ warp ไปหาคอมพิวเตอร์นั้น ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยก็จะพังทันทีเลย แต่ว่าถ้ามี Sur อยู่บริเวณคอมพิวเตอร์ที่เรากำลัง warp อยู่เนี่ยจะทำให้ Sur เนี่ยติดอาการเลือดไหลด้วยเนาะ skill นี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่ Sur กำลังแฮ็กเครื่องอยู่นะครับ เราก็สามารถ warp ไปหา Sur ได้ แล้วก็สามารถไล่ Sur ได้อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับ ต่อมา killer ที่สาม Artful Artful เนี่ยเคยเป็นนักมายากลที่แสดงโชว์อย่างมั่นใจ แต่กลับถูกผู้ชมเนี่ยปฏิเสธแล้วก็โห่ไล่บางคนเนี่ยปากล้วยใส่บนเวทีเลย หลังจากการแสดงนั้นได้จบลงเขาเนี่ยได้รู้สึกโกรธแล้วก็ได้คิดกับตนเองว่าตนเองเนี่ยเหนือกว่าคนดูเหล่านั้น เขาเนี่ยได้รับสมควรการชื่นชมมากกว่าการดูหมิ่น แต่อารมณ์ของเขาเนี่ยได้ถูกขัดจังหวะอย่างรวดเร็ว โดยมีชายสองคน ปรากฏตัวจากด้านหลังแล้วก็พยายามจับตัวเขา คนพวกนี้เนี่ยส่งมาจากรัฐบาลเพื่อที่จะมายึดไม้กายสิทธิ์กลับคืน เพราะไม้กายสิทธิ์ที่อาร์คฟูใช้เนี่ยได้ถูกขโมยจากนักมายากลผู้มีชื่อเสียงแล้วก็มั่งคั่งคนหนึ่งโชคดีที่อาร์คฟูเนี่ยไหวตัวทัน จึงหลบการถูกจับตัวไป แต่ด้วยความโกรธแล้วก็ความเสียหน้าเนี่ยเขาจึงได้ตัดสินใจใช้ไม้กายสิทธิ์ฆ่าคนเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้นอาร์คฟูเนี่ยก็ได้หลบหนีไปแล้วก็ซ่อนตัวเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม อย่างไรก็ตามการฆ่าคนครั้งนั้นเนี่ยมันกลับทำให้อาร์คฟูเนี่ยรู้สึกมีความสุขอย่างประหลาด เขาเริ่มคิดว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะต้องฆ่าคนในระหว่างการแสดงมายากล เพื่อที่ใช้ความตายเนี่ยเป็นเวทมนต์และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองได้ ต่อมาเนี่ยก็มาดู skill ของ Artful กันดีกว่านะครับ ซึ่ง skill ของ Artful เนี่ยก็จะมีอยู่สาม skill นั่นเอง skill แรก Implement Artful เนี่ยทำการเสกกำแพงขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำให้เซอร์เนี่ยไม่สามารถเดินทะลุกำแพงได้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะมีอยู่ class class หนึ่งที่สามารถเดินทะลุกำแพงได้ ซึ่งก็คือคลาสผ้าคลุมล่องหน ถ้าเราล่องหนเนี่ยเราสามารถเดินทะลุกำแพงได้เลยนะครับ skill สอง Copy White Artful จะทำการเสกกล่องเพลงมา ซึ่งจะทำให้เซอร์ที่อยู่ใกล้ๆกล่องเพลงเนี่ยจะติด slow นะครับ ส่วน skill สามเนี่ยเป็น skill ที่มาใหม่ล่าสุดของ Artful นะครับคือ Repurpose หรือว่า skill ที่ผมเรียกว่า skill เก็บของนั่นแหละ ซึ่ง Artful เนี่ยสามารถเก็บของได้สามอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ถ้าเก็บกำแพงเนี่ย Artful เนี่ยจะสามารถยิงกระสุนออกไปได้ หรือว่ายิงก้อนอิฐใส่เซอร์นั่นแหละ สอง ถ้าเก็บกล่องดนตรีเนี่ยจะทำการ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวเองนะครับ แบบชั่วคราวเนาะสามถ้าเก็บผู้รอดชีวิต ถ้าคุณเนี่ยสามารถเก็บผู้รอดชีวิตทันเนี่ยคุณจะสามารถเรียก summon ออกมาได้นะครับ ก็คือสามารถเรียกลูกน้องแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยมาช่วยตีได้เนาะซึ่งลูกน้องเนี่ยก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอขัดจังหวะเล็กน้อยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นประวัติแบบใหม่ของ Artful เนาะจริงๆเนี่ยประวัติแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าแบบเก่าเนี่ยมันจะมีการตั้งคำถามนะครับว่าทำไม รัฐบาลเนี่ยถึงต้องยอมช่วยนักมายากลผู้มีชื่อเสียงคนนั้นเขาติดหนี้บุญคุณอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไอ้นักมายากลคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้อ้างว่าไม้กายสิทธิ์ที่ Artful ถือเนี่ยไปเป็นของตัวเอง ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าในประวัติแบบเก่าเนี่ยเขาใช้คำว่าอ้างเนาะซึ่งแน่นอนครับว่ามันยังคงเป็นปริศนาต่อไปนะครับ ก็ต้องรอเฉลยต่อไปเนาะว่าไอ้ไม้มายากลของ Artful ที่ถืออยู่เนี่ยมันโดนขโมยมาจริง ๆ หรือว่ามันเป็นของ Artful นะครับต่อมา Killer ที่สี่ Killdroid Killdroid คือหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่รัฐบาลเคยที่จะสร้างขึ้นมา หน้าที่หลักของมันก็คือการคุ้มกันสถานีราชการ หรือตามล่าบุคคลที่เป็นเป้าหมายตามคำสั่งของรัฐบาล แต่แล้ววันหนึ่งรัฐบาลได้มอบหมายภารกิจที่ประหลาดให้กับ Killdroid พวกเขาได้สั่งว่าตามล่าและสังหารอาชญากรทุกคนในโรบ็อกเซียน ปัญหาหลักก็คือ Killdroid ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาชญากรคืออะไร ถึงอย่างนั้นมันก็ปฏิบัติตามคำสั่งทันทีตามโปรแกรมที่ถูกตั้งไว้ แต่มันกลับฆ่าคนที่มันคิดว่าเป็นอาชญากร แม้ในความเป็นจริงคนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่คนบริสุทธิ์ก็ตาม รัฐบาลจึงเผลอปล่อย Killdroid ที่ไร้การควบคุมออกมา หุ่นยนต์ตัวนี้กลายเป็นภัยร้าย และมันจะฆ่าคนที่เห็นเพราะมันคิดว่าคนคนนั้นคืออาชญากร รัฐบาลเหี้ยมาดูกันที่ความสามารถของ Killdroid ดีกว่านะครับ Killdroid เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม skill บวกกับ skill ติดตัวเนาะ skill ติดตัวของ Killdroid ก็คือการโจมตีปกติเนี่ยจะไม่ใช่การโจมตีแบบระยะใกล้นะครับ แต่เป็นการโจมตีแบบระยะไกลแทน ซึ่งจะยิงจรวดไปข้างหน้า สร้างความเสียหายใส่เซอร์ได้นะครับ ต่อมา skill หนึ่ง Flight Killdroid เนี่ยจะทำการบินนะครับ แล้วก็จะทำการเล็งหัวเซอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งจะทำให้การยิงจรวดเนี่ยมันจะล็อกไปที่เซอร์คนคนนั้นเลย เหมือนมี aimbot อยู่ในตัวนั่นแหละครับ ส่วน skill สอง Deploy Killdroid เนี่ยจะทำการวางระเบิดไว้นะครับ ซึ่งถ้าเซอร์เนี่ยเข้ามาใกล้ระเบิดเนี่ยมันจะนับถอยหลัง ห้า วินะครับ ถ้าครบ ห้า วิเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำการระเบิดทันที ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเซอร์เนี่ยออกเนี่ยมันจะไม่ reset เวลาเนาะ ก็คือมันก็จะค้างอยู่ที่วิวินั้นเลย ก็คือสมมติว่าถ้าเซอร์เนี่ยเข้าไปประมาณสักสองวิเนี่ยมันก็ค้างอยู่ที่ สอง วินะครับ ส่วน skill สามเนี่ยเป็น skill ที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดเลยก็คือเป็น skill ที่มีชื่อว่า Detonate เอาง่ายๆครับก็คือการระเบิดตัวเองนั่นแหละ ซึ่ง Killdroid เนี่ยจะทำการหยุดนิ่งแล้วก็นับถอยหลัง เพิ่มความเร็วอย่างมหาศาล stamina เนี่ยก็จะเหลือ หนึ่งร้อย นะครับ ไม่สามารถฟื้นฟู stamina ได้ในเวลานับถอยหลัง เมื่อเวลาหมดเนี่ยจะทำการระเบิดทันที แล้วก็จะสร้างความเสียหายบริเวณรอบๆให้กับเซอร์นะครับ แต่ว่าแลกกับว่าตัวเองเนี่ยก็จะโดนด้วย ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็ควรจะใช้ตอนที่แบบมีเซอร์เยอะๆ แล้วก็แบบจุกวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรที่จะใช้เพื่อทำใกล้เซอร์เนี่ยไปจุกที่อื่นเนาะ Killer ตัวที่ห้า Harken Harken เป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นที่ถูกนักวิทยาศาสตร์จับตัวมาเพื่อทำการทดลอง นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้นำสิ่งมีชีวิตจากมิตินั้นกลับมา เพราะต้องการศึกษาและต้องการครอบครองพลังของพวกมัน ในบรรดาโครงสร้างหรือสิ่งมีชีวิตจากมิตินั้น Harken เป็นตัวที่ดูอ่อนแอมากที่สุด พวกเขาเนี่ยจึงจับตัวเธอมา ระหว่างขนย้าย Harken มายังในห้องทดลอง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้สร้างเสียงดังอึงทึงตลอดเวลา เสียงเหล่านั้นเนี่ยทำให้ Harken เนี่ยเจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมาก และทำให้เธอเนี่ยเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่ง เธอจึงสังหารนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดและได้หลบหนีออกมา แต่ปัญหาคือ Harken เนี่ยติดอยู่ในโลก Robloxian หรือว่าโลกที่เราอยู่นี่แหละ แล้วก็โลกเหล่านั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงมากมายที่เธอทนไม่ไหว เพื่อให้ความเจ็บปวดเนี่ยหายไปทั้งหมด Harken เนี่ยจึงเริ่มฆ่าผู้คนเพราะเชื่อว่านั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้ความเงียบสงบเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูกันที่ skill ของ Harken กันดีกว่าเนาะ ซึ่ง skill ของ Harken เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม skill ด้วยกัน บวกกับว่ามี skill ติดตัวด้วยเนาะ skill ติดตัวของ Harken เนี่ยผมจะเรียกว่าเกจความคลุ้มคลั่งเนาะ วิธีได้เกจความคลุ้มคลั่งเนี่ยก็ง่ายๆครับ ก็คือเพียงแค่ให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช้ของต่างๆที่มีเสียงใส่ Harken หรือว่า Harken ไปโจมตีใส่เซอร์เนี่ยก็จะได้เกจแล้วนะครับ เมื่อเกจความคลุ้มคลั่งเต็มเนี่ย Harken จะเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่งทันที ซึ่งจะทำให้ Harken เนี่ยโจมตีแรงขึ้น บวกกับว่าวิ่งไว มากขึ้นด้วย แต่แลกกับ stamina ที่ลดลง ถ้าเกจความคลุ้มคลั่งเนี่ยหมดลง จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ต่อมาเนี่ยก็มาดูที่ skill หนึ่งของ Harken กันดีกว่าเนาะที่มีชื่อว่า Repast เนาะ Repast เนี่ยวิธีใช้ Repast เนี่ยก็คือคุณจะต้องมีค่าความคลุ้มคลั่ง สิบห้า หน่วยเป็นต้นไปนะครับ ถึงคุณจะสามารถใช้ได้เนาะซึ่งถ้ากดใช้เนี่ยเซอร์ทุกคนเนี่ยจะมีมินิเกมออกมา ซึ่งจะเป็นมินิเกม Red Light Green Light ถ้าตาปิดเนี่ยเซอร์ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าตาเปิดเนี่ยคุณต้องหยุดเคลื่อนที่นะครับ ถ้าคุณไม่หยุดเคลื่อนที่เนี่ยเกจค่าความคลุ้มคลั่งเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลย skill สอง Tangle Harken จะทำการโยนหอกศักดิ์สิทธิ์ไปยังข้างหน้า ซึ่งถ้าโดนเซอร์เนี่ยจะทำการดึงเซอร์ พร้อมกับจะมอบสถานะฟื้นฟูให้กับ Harken แล้วก็เซอร์ แต่ความสามารถพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้า Harken เนี่ยโจมตีใส่เซอร์ที่ติดสถานะโซ่อยู่จะทำให้เซอร์คนนั้นเนี่ยโดน damage เพิ่มเติมด้วย ซึ่งวิธีออกจากสถานะโซ่เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง วิ่งให้ไกลมากที่สุดจาก Harken นะครับ มันถึงจะออกเนาะ กับ สอง stun ใส่ Harken skill สาม Immolate Harken จะทำการเอาหอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแทงตัวเองนะครับ ซึ่งจะทำให้ค่าความคลุ้มคลั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล บวกกับทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นแบบชั่วคราวเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการแทงตัวเองเนี่ยมันก็มาแลกกับว่าพลัง เอช พี เนี่ยก็จะลดลงด้วย บวกกับว่าตัวเองเนี่ยก็จะติดสถานะเลือดไหลเนาะ ซึ่ง skill เนี่ยแนะนำนะครับว่าใช้ดีๆเนาะ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่า Harken เนี่ยเป็น killer ที่น่าจะเลือดต่ำที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ามันเลือดแค่ สี่ร้อย เองเนาะ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยแม่น skill สองมากพอเนี่ยเลือด สี่ร้อย ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับอ่ะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ความสามารถของ killer ใน Die of Death เนาะ ซึ่งที่ทุกคนฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้ว่าแหละว่าทุกคนก็อาจจะกำหมัดรัฐบาลใน Die of Death นะ ผมก็กำหมัดเหมือนกันแหละ เพราะว่าผมก็อ่านตั้งแต่ patch เก่ายันมา patch นี้ก็ ต้นตอทั้งหมดก็รัฐบาลหมดนั่นแหละ แล้วผมก็จะรอติดตามต่อนะครับว่ารัฐบาลใน Die of Death เนี่ยจะสร้างความชิบหายอะไรต่อหรือเปล่า ซึ่งผมก็จะรอติดตามนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ผมเนี่ยหายไปนานเนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมที่ผมก็บอกแหละว่าผมก็ไปทำธุระอะไรอย่างนี้เนาะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ว่างเหมือนเดิม แต่ว่าผมก็หาเวลาที่จะมาลงคลิปนะครับให้กับท่านผู้ชมให้ดูเนาะ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละเจอกัน